ครับผมครับสวัสดีชาว YouTube ครับผม ครับว่างอีกวันครับ สูบน้ำครับวันนี้ว่างจากการเล่นดนตรีครับ แต่ก็คือเรามีงานต่อครับวันนี้ นะครับทำสูบน้ำครับ นะครับพญานาคครับ นะครับบอกแค่นี้นะครับนี่ นะครับ ครับว่างๆครับผมเลยครับรอบเดินช้าๆนะครับแค่นี้ก็พอแล้วครับเนี่ยเหลือเฟือครับเนี่ย เราไม่ทำบาปเครื่องนะครับ นะครับน้ำล้นแล้ว นะครับ รอรู้นะครับว่าจะมีปลาไหม <laughs> นะครับนี่ เรารู้เรามีปลาไหม นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe นะครับผม นะครับท่านที่ชอบวิถีชาวบ้านบ้านๆนะครับวัยรุ่นนะครับบ้านๆนะครับ นะครับ นะครับกองเชียร์ครับ นะครับกองเชียร์ <laughs> กองเชียร์ครับเน้นความสนุกสนานครับไม่เน้นเอาปลานะครับช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับผม เอ้ครับเอ้ครับ <laughs> นะครับกองเชียร์นะครับนี่ <laughs> นะครับเราเน้นความสนุกนะครับผมนี่ครับวันนี้ก็ลึกประมาณสักเม็ดกว่าๆนะครับ นะครับ ครับ เราเดินรอบช้านะครับเดินรอบช้าๆเลย ครับ เดินรอบช้าๆ แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วครับ เราเป็นน้ำมันจะได้ประหยัดนะครับเดี๋ยวแค่นี้ก็เต็มแล้วครับปากท่อ เดินรอบช้าๆนะ เรามาดูว่ามันจะมีปลาไหมนะ ครับ นะครับ แต่ผมเพิ่งเอาปลามาปล่อยหลายตัวนะครับเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ไหมครับเพราะว่า เรามัวแต่เกี่ยวข้าวมัวแต่เดินเล่น ดนตรีนะครับไม่รู้ว่าเขามาเอากันหมดหรือยังเขามา แอบหวานให้ กดยังนะครับ ขอแค่ ปลาช่อนสักตัวหนึ่ง เอาย่างกินนะครับพอแล้วนะความสนุกตอนปีใหม่ก็พอแล้ว นะครับ นะครับ แล้วเราก็ค่อยไปสูบบ่อทางนู้นอีกนะครับแล้วก็สูบบ่อนี้เล่นก่อน นะครับ นะครับรอบช้าๆนะครับ ผมว่าน่าจะมีแหละนะเพราะว่า มันก็ เนี่ยเนี่ยปลานะครับมันน่าจะมีบ้างนะครับ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมเพื่อ นะครับไม่พลาดคลิปนะครับ บ้านๆนะครับ นะครับเพราะเราเราปลูกข้าวโพดอยู่ทางนู้นนะครับปลูกข้าวโพดนะครับ ปลูกต้นต้นมะม่วงไงมะม่วงใหญ่มะม่วงป่าใหญ่นะ เราปลูกอยู่งั้นนะครับแล้วเราไม่มีน้ำเราสูบน้ำอย่างนี้แหละไปครับแต่ว่ามันจะไปไม่ไปไหนน้ำเนี่ยมันตันเนาะ เราสูบน้ำไปนู่นนะครับ ไหน มาปิดมาปิดมาปิด ให้น้ำไหลแล้ว น้ำทะลักแล้วพี่น้อง ทะลักแล้ว ครับเนี่ย น้ำแรงเกิน ครับทะลักเลยพูดมาอีกพูด พูดใส่อีกพูดใส่ให้มันเต็มเต็มหน่อยสูงๆเลยน่ะ มันไม่แน่นหรือเปล่านี่ ครับน้ำ นี่ครับ ทะลักแล้วโอ้น้ำสูงเกินแล้วนี่ เอ๊ะ แม่งทำอย่างเงี้ย เอ๊ะขุดคันดินตรงเนี้ยให้มันโค้งไปนู่นน่ะ มันจะได้ไม่ไหลไปตรงนี้ ไป
ไปเดี๋ยวครับ คุณทับก่อนแล้ว
อ่า ทะลักแล้วน้ำท่วมแล้ว เนี่ยในขุดขุดตรงเนี้ย ขุดเป็นร่อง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 ให้มันไปทางนู้นคืนน่ะให้มันปิดเนี่ย มันต่ำ
มึงมาทำดิ
ฮะ ไปดิ บรรยายด้วยวะ เอ็งถือกล้องอะไรอย่างนั้น เออถือดีๆวะ ขออภัยครับมือกล้องใหม่นะ เอ็งถือกล้องให้มันตรงนี้วะเอ็งถือนอนอย่างนั้นไม่ได้เลย
ไม่แน่นป่ะ เออมันเหยียบงั้นน่ะ เนี่ยทีนี้ก็ไหลมาแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยด้านหลังเนี่ย มาใหญ่เลยท่วมแล้ว
ได้แล้วท่วมท่วมท่วม
มันไม่ไปทางนู้นเลยมันมานี่
ปิดเครื่องก่อน มามามาดูต่อมา เฮ้ ปลานะครับ จะแห้งแล้วอีกนิดนึงนะ แต่น้ำมันจะเต็มก่อนนะเนี่ย มันจะแห้งแล้วแหละ มาดูต่อนะครับผมนี่ น้ำทะลักแล้วเนี่ยน้ำไม่รู ข้างล่างแล้วเนี่ย เร่งเครื่องเบาๆครับให้มัน ไหลปากท่อแค่เบาๆพอ ครับ เร่งมากน้ำมันหมดนะครับเร่งเบาๆพอละ นะครับเลยเร่งแค่นี้พอนะแต๊ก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  โอ้โดนแล้ว ครับ ผมว่าน่าจะมีอยู่นะครับมีหลงเหลือปลาอยู่นะครับ น่าจะหลงเหลืออยู่สักนิดหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe นะครับนี่ คนที่ชอบสายที่นะครับไม่เหมือนชาวบ้าน <laughs> ไม่มีหลักการนะครับ นะครับสายที่บ้านๆนะครับ นี่ครับว่างนะ นี่ครับ เพราะว่าน้ำจะท่วมก่อนนะ นะครับดูครับ เอฟ ซี เอฟ ซี นะครับเยอะแยะเลยนะครับมา เล่นนะครับพี่น้องกลับมาจากทำงานนะครับปีใหม่นะครับกลับบ้านมาก็ นำมาสู่ปลาจับเล่นนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็โควิดนะครับว่าง ผมออกงานได้สามงานเองนี่ต้องหยุดชะงักอีกแล้ว ครับ นะครับพญานาคนะครับ ไอ้ท่านที่มีรถไถแบบนี้เนี่ยโอ้สบายเลย ทำได้ทุกอย่างสารพัดเลย โอ้น้ำไหลแล้วน้ำไหลออกแล้ว น้ำเยอะเกินแล้ว รอบรอบเดินเบาครับแตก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  พากันมากินนะครับ ปกติ ครับปลา มันน่าจะมีปลาสักตัวสองตัวเนาะ กระโดดนะเงียบเลยนะนี่ <laughs> แล้วยังไม่ออกยังไม่กระโดดเปล่าน้ำจะหมดแล้วเนี่ย ครับ นะครับท่านใดที่ไม่เคยเห็นพญานาคครับพญานาคโผล่จากน้ำครับนี่ครับพญานาค ครับพญานาค เอ้าโดนละกระโดดละ นี่ครับมีแต่ ว่ามีแต่แนวเนี้ยท่านเนี้ย นั่นเพราะว่ามีแต่แนวนี้แหละ เพราะมันจะเข้าไปในสูบหมดแล้วเนี่ยผมว่าเนี่ย นี่ นี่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  นี่นี่ นี่ ปลาไหลก็ไม่พอมีหรอก ถ้าใจก่อนนะมีนะตอนเขายังไม่ขุดอะตอนที่มัน มีนะครับแต่ปีนี้มันแล้งแล้งมากครับ ครับปีก่อนนะครับเยอะอยู่ปีก่อน เนี่ยปลากระโดดแล้ว เขาเอา ตะข่ายไปดักตรงหน้าท่อแล้วเนี่ยงั้นปลาเข้าหมดเลยปลาตัวนี้เละเลยนะ ครับ ลูกปลาครับ ไหนโดดมาหน่อยสิโดดมาไอตัวใหญ่ๆหน่อย <laughs> ตึมๆหน่อย เงียบขนาดนี้เลยเนี่ย ครับน้ำทะลักออกมาแล้ว ครับ อีกไม่เกิน สามสิบนาทีแห้งแน่นอน ตรงนั้นน่าจะลึกนะที่แมคโครเขาขุดนะให้แมคโครเขาขุดออกให้หน่อย อันนี้ไม่มีนะครับว่าจะซื้อปลามา มาตัวใหญ่ๆแล้วมาทิ้งไว้แล้วก็มาจับนะครับผมไม่ไม่พอแบบปัญญาอ่อนนะนะ ถ้าซื้อขนาดนั้นแล้วไม่ต้องสูบหรอกผมไปว่าไปย่างกินดีกว่าอร่อยกว่าเยอะ เอามาสูบเสียเวลานะครับ ความจริงก็อยากสูบใส่ข้าวโพดนะครับข้าวโพดทางนู้นนะ แต่ว่าน้ำมันคงไปไม่ถึงหรอกค่อยเราเข้าไปสูบสระตรงนู้นแล้วก็เทใส่น้ำตรงนู้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ นะครับติดตามช่องเราได้นะครับ ครับผมจะลงทุกวันนะครับพวกแนวแบบนี้แหละครับ ลงทุกวันนะครับนะครับ ไถกันครับอาจจะย้อนแสงนิดนึงเสียงอาจจะไม่ชัดน่าจะ รถไถน่าจะเสียงดังกว่าเสียงผม แล้วพาว่างๆนะพาไปดูแมคโครแมคโครอยู่ทางนู้น ปลากระโดดมันจะปลาหมอเล็กๆหน่อย เข้าไปในสูบหมดแล้วนะ แน่นอน เพราะว่ามันกระโดดกระโดดปุ้มปุ้มเข้าไปในท่อสูบหมดแน่นอนไม่เหลือ เอ๊ะจะคายใส่ ปลาเข้าไปในสูบตาย ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับผม